He is not our enemy.
Black and blue. God versus man. Day versus night.
The red capes are coming. The red capes are coming.
สวัสดีชาว Clash of Clans แห่งประเทศไทย ห่างหายกันไปนานคิดถึงกันไหมคะ กับการรีวิวเทพ3ดาวบ้าน10เทพองค์นี้สวยที่สุดในเทพทุกองค์ เพราะเป็นเทพเพศหญิงเพียงคนเดียวที่จะมารีวิว เทพเปิ้ล เธอเป็นใครไปชมกัน เทพเปิ้ล เน็ตไอดอลชื่อดังของ Clash of Clans ไทย แอดมินเพจไทยโปร สาวใสสนุกสนาน ร่าเริง ยิ้มเก่ง คุยคนเดียวได้ ชอบร้องเพลงใน clan ชอบกัดกับแบงค์ไทยแลนด์ ผลงานใน 3stars at nighteagle เทพเปิ้ลใช้ ID บาบาเรียคิงทำ3ดาวไปหนึ่งหลัง และไปสิง ID ของเทพเบิร์ดทำ3ดาวไปอีกหนึ่งหลัง วันนี้เป็นคลิปพิเศษ เทพเปิ้ลได้แต่งกลอนเกี่ยวกับตัวเองให้แฟนๆได้ฟังกัน เชิญรับชม อันบาบา นั้นบ้าวอ เป็นชีวิต เธอเป็นมิตร คุยสนุก แถมสดใส คุยคนเดียว ถามตอบเอง เอาแล้วไง ดูสดใส ร้องเพลงเล่น เต้นในแคน เธอบ้าวอ มีวอที นอนตี 5ดูลันลา ตีวอโหด ทุกแว่นแคว้น เธอชอบกัดกับคู่เกรียน แบงค์ไทยแลนด์ เป็นคู่แค้น เป็นคู่กัด สนั่นแคลน เธอเคยโดนล้อว่าเป็นเจ้าเมืองหม่ง เรายังคงงงงอยู่ ว่าใช่ไหม เดี๋ยว Mple เดี๋ยวบาบา เอ๊ยยังไง ยังสงสัยตัวเธออยู่ ไลน์ ID มีบางที ตีวอท้อทำหน้าจ๋อย นั่งลิ้นห้อย นั่งมือลอยหน่อยหนักหนา แล้วมาบ่นว่าเลิกเล่น ดีไหมหว่า เอาละนะ ขอวางมือ เลิกเสียที หายไปได้2 ชั่วโมง เพียงแค่นั้น เธอก็หันกลับมาเล่น อีกละนี่ ฉายาเธอ บ้าบอบอง ล้นเต็มที พบเธอที่ nighteagle แล้วเจอกัน กำกลอนยาวๆ ไม่ได้พากเทคนิคการตีวอของเทพเปิ้ลเลย ดูกันเอาเองก็แล้วกัน ตีวอจะจบแล้ว จัดไปกับอีก3 ดาว เป็นอย่างไรกันบ้างกับการรีวิวเทพ3 ดาวบ้าน10 เทพองค์ต่อไปดิฉันยังไม่แน่ใจเลยว่าเอาใครลงก่อนดี คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะว่าจะให้รีวิวเทพองค์ไหน ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ